สวัสดีครับ ผม Aroon C มาฝึกพูดภาษาอังกฤษ จะมีประโยคหลากหลายนะครับ สามารถใช้ได้จริง และสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ How slowly moved closer to me. He slowly moved closer to me. He slowly moved closer to me. แปลว่าเขาขยับตัวมาหาฉันอย่างช้าๆ He slowly slowly ก็คืออย่างช้าๆนะครับ moved ก็คือการขยับหรือเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ closer เข้ามาใกล้ๆนะครับ อย่างช้าๆ to me ประโยคนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าคนที่เราอาจจะไม่รู้จัก แต่มีการแสดงออกซึ่งไม่ประสงค์ดี <laughs> He looked at me for a long time. He looked at me for a long time. แปลว่าเขามองฉันอยู่นานแล้ว He looked เป็นอดีตนะครับ ใส่ ed looked at me ก็คือมองมาที่ฉันเนี่ย for a long time อยู่นานแล้วนะครับ เป็นเวลานานแล้ว อันนี้เราก็เห็นนะครับว่าเขามองเราอยู่สักพักหนึ่งแล้ว แต่เป็นคนที่เราไม่รู้จักนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนนะครับ จะมาดีหรือประสงค์ร้ายก็ไม่รู้ <laughs> He looked at me for a long time นะครับ ถ้าคนรู้จักกันก็คงจะยิ้มให้ หรืออาจจะพูดอะไรออกมานะครับ I was very frightened. I was very frightened. แปลว่าฉันตกใจกลัวมาก I was very มากนะครับ very frightened กลัวนะครับ คือมีคนมาทำให้เราเนี่ยกลัวแล้วก็ตกใจ ใจคอไม่ดี เพราะมานั่งจ้องมองเรา แล้วเราก็ไม่รู้จักด้วยนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกที่เราอธิบายให้ฟัง I was very frightened ก็เป็นประโยคที่เล่าให้ฟัง เป็นอดีต มันเป็นอดีตนะครับ เป็น past ก็เป็นคำง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้พูด ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะนั้นผมก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆให้ลองพูดดู I think that he wanted to hurt me. I think that he wanted to hurt me. แปลว่า ฉันคิดว่าเขาเนี่ยต้องการทำร้ายฉันหรือจะทำร้ายฉันนะครับ I think that ฉันคิดว่า he wanted to hurt me นี่นะฮะเขาเนี่ยต้องการหรือเขาอยากจะทำร้ายฉันหรือทำร้ายผม อันนี้คือสิ่งที่เราคิดนะครับ แต่เหตุการณ์นี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ คือเป็นความคิดของเราเอง และเราพูดออกมา เราคิดออกมา ก็เป็นเรื่องที่เราควรคิดและระวังตัวเอาไว้ก่อน ก็มองไปรอบๆข้างว่ามีทางหนีทีไล่อะไรไหม หรือว่ามีอะไรที่จะเอามาเป็นอาวุธป้องกันตัวได้บ้าง อันนี้ก็เป็นไหวพริบนะครับ ที่เราจะต้องสังเกตว่าเออถ้าเกิดเขามาทำร้ายเราเนี่ย เราจะแก้ยังไง And then he came to hurt me. And then he came to hurt me. แปลว่าจากนั้นเขาก็มาทำร้ายฉัน ก็แสดงว่าสิ่งที่เราคิดเอาไว้เนี่ยก็ไม่ผิด เขาก็มาทำร้ายฉันจริงๆ And then he came to hurt me แปลว่าถูกทำร้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำไง เราก็ต้องหลบหลีกได้ก็หลีกไป ถ้าหลีกไม่ได้ก็ต้องหาวิธีป้องกันตัว แต่อันนี้ก็เป็นประโยคที่เราเอามาเล่าให้คนอื่นฟังนะครับ เป็นการเล่าให้คนอื่นฟังว่าเออเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้นะครับ เขามาทำร้ายผม อาจจะมาเล่าให้หัวหน้าหรือเจ้านายฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ ก็ก็แล้วแต่เหตุการณ์นะครับ There was a blood coming out of my nose. There was a blood coming out of my nose. คือมีเลือดไหลออกมาจากจมูกของฉันหรือของผม แสดงว่าเขาต่อยมาที่จมูก ก็ทำให้มีเลือดไหลออกมานะครับ There was a blood a blood ก็คือเลือด coming out นะครับ ไหลออกมา coming out of my nose นะจากจมูกของฉัน The police asked where it happened. The police asked where it happened. ตำรวจถามว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน คืออันนี้ก็แสดงว่าคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยไปที่สถานีตำรวจไปแจ้งความนะครับ ตำรวจก็ต้องซักถามนะครับว่า มันเกิดขึ้นที่ไหน แล้วมันมีความเป็นมายังไงอะไรอย่างนี้นะครับ The police asked where it happened คือมันเกิดขึ้นที่ไหนเราก็บอกกับตำรวจไปนะครับ ก็ตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นร้านอาหารเป็นต้นนะครับ I replied that it happened at the restaurant ก็ได้ หรือ I replied that it happened at my factory คือมันเกิดขึ้นในโรงงานหรือในบริษัทของเรานะครับ ฉันก็ตอบไป I replied นะครับ แปลว่าฉันตอบ that it happened มันเกิดขึ้น at จุดจุดจุดนะครับ เกิดขึ้นที่ไหนเราก็บอกที่นั่น คือถ้ามันเกิดเรื่องแล้วเราไปหาตำรวจ ตำรวจก็ต้องถามเราก็ต้องตอบนะครับ ตอบไปตามความจริงนะครับ มันเกิดขึ้นที่ไหน เรื่องมันเป็นยังไง คือเราอย่าไปพูดไม่จริง เพราะไม่งั้นจะโดนข้อหาแจ้งแจ้งความเท็จ ต่อมาครับ Then I went to the hospital to get my wound treated. Then I went to the hospital to get my wound treated. แล้วฉันก็ไปโรงพยาบาลเพื่อทำแผลนะครับ Then I was to the hospital to get my wound. My wound ก็คือแผลนะครับ Treated ก็คือการทำหรือการรักษานั่นเอง treated นะครับ ถ้ามันเป็นแผลที่เล็กๆ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาล แต่ถ้าเป็นแผลที่มันสุ่มเสี่ยง อาจจะเป็นเรื่องใหญ่เราก็ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ เพื่อให้หมอเนี่ยได้ตรวจได้เช็ค ว่าเออมันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างอื่นไหม เพราะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องไปโรงพยาบาล ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะครับ และที่สำคัญก็คือจะได้มีหลักฐานด้วย When going out, you must observe your surrounding. When going out, when you going out นะครับ You must observe your surrounding ก็คือเวลาคุณออกไปไหน ก็คือออกไปนอกบ้านเนี่ย คุณก็ตั้งต้องต้องพยายามสังเกตสิ่งรอบตัวคุณนะครับ สิ่งรอบๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เพราะนั้นอย่าเป็นคนที่แบบเหม่อลอย หรือว่าดูแต่โทรศัพท์ เล่นแต่โทรศัพท์ อย่างนี้จะไม่ดีกับตัวเรา เวลาเราออกไปนอกบ้านไปไหนก็แล้วแต่ต้องพยายามสังเกตรอบๆตัวก่อนนะครับ อย่าเผลอเลย อย่าเผลอไผลนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย When going out, you must observe your surrounding.
At least we can avoid it. At least we can avoid it. หมายถึงอย่างน้อยที่สุด at least we can avoid it อย่างน้อยที่สุดเราก็สามารถที่จะหลบเลี่ยงมันได้ หลบเลี่ยงในที่นี้หมายความว่าถ้าเราเห็นเหตุการณ์มันเกิดขึ้น ตอนที่เราเห็นเนี่ยกำลังเกิดขึ้นเนี่ยนะเราก็หลบเลี่ยงหนีไปให้พ้นจากเหตุการณ์ตรงนั้น เพื่ออะไรครับ เพื่อตัวเราเองเพื่อความปลอดภัย อย่างสมมุติเราเดินอยู่ในห้างเนี่ยนะครับ อยู่ดีๆ ได้ยินเสียงปังขึ้นมาเนี่ยนะเราอาจจะไม่เห็น แต่เราก็ต้องสังเกตละ แล้วก็ต้องหลบนะครับ เห็นสังเกตดูว่าผู้คนวิ่งไปทางไหนเราก็ต้องหลบไปทางนั้นอ่ะต่อมานะครับ Are you unhappy here? Are you unhappy here? คุณอยู่ที่นี่ไม่มีความสุขใช่ไหมนะครับ Are you unhappy here? อันนี้ก็เป็นคำถามง่ายๆนะครับ เข้าใจง่ายๆ ก็คือตรงๆเลย คุณอยู่ที่นี่ไม่มีความสุขใช่ไหม สาเหตุอาจจะมาจากอะไรก็ต้องถามกันต่อว่า ไม่มีความสุขเพราะอะไรอยู่ที่นี่นะครับ งานมันหนักไปไหม หรือว่ามีคนรังแก หรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ถามได้ Are you unhappy here? นะครับ คนตอบก็ตอบว่า Yes, I am. I'm very unhappy. Yes, I am. I'm very unhappy. ใช่ ผมไม่มีความสุขมาก ๆ คือไม่มีความสุขเอาเลยแหละ very นะครับ เมื่อคนตอบตอบอย่างนี้ก็แสดงว่าชัดเจนว่าเขาไม่มีความสุขจริง ๆ แต่สาเหตุจะมาจากอะไรนั้นก็ต้องไปถามกันต่อคุยกันต่อนะครับคำว่า I'm very unhappy เนี่ยนะครับ เราก็ใช้กับประโยคอื่นต่อได้ เช่น I'm very unhappy to talk to you ฉันไม่มีความสุขเลยที่จะคุยกับคุณ <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นประโยคที่ง่ายๆ ต่อมาครับ I'll find a new job for you. I'll find a new job for you หมายถึงผมจะหางานใหม่ให้คุณ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าเขาไม่มีความสุขที่จะทำงานที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะช่วยเขาก็ต้องบอกว่า เอาละ I'll find a new job for you นะครับ จะหางานใหม่ให้เธอนะ จะหางานใหม่ให้คุณนะ คุณไม่ต้องกังวล จะได้สบายใจอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นประโยคง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะฝึกพูดนะครับ พูดให้คล่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ